แบงค์กบฏลูกหนังวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของราคาบอล1x2นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นราคาบอลที่สำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ในการแทงบอลที่ต้องรู้ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปรับฟังกันครับทางด้านของ แบงค์อยากรีวิวเรื่องของผลงานนะครับในการให้บอลทีเด็ดนะครับในเรื่องของบอลสดสูงแรกนะครับซึ่งเป็นสายเรื่องของบอลสดนะครับหรือแม้กระทั่ง สายวิเคราะห์สายคำนวณเนี่ยสามารถติดต่อทางด้านของ ที่ช่องทาง LINE แอดของแบงค์กบฏลูกหนังได้เลยนะครับที่ช่อง description ด้านล่างนะครับที่มี LINE แอดอยู่สามารถทักหาแบงค์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าใครอยากได้ทีเด็ดเรื่องของบอลสดสูงแรกแบบนี้หรืออยากจะได้นะครับตัวโปรแกรมคำนวณบอล1x2นะครับหรือ รูปตารางเรื่องของบอลต่อ1x2เนี่ยในเรทราคาไหนเนี่ยถึงจะชนะนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง LINE นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องของราคาบอล1x2นะครับทำไมมันถึงสำคัญกับมือใหม่เลยอย่างแรกครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าราคาบอล1x2เนี่ยคืออะไรราคาบอล1x2เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ สามารถเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องมีทำความเข้าใจกับมันเยอะนะครับมันไม่ได้ยากนะครับมันก็จะมีเรื่องของเลข1นะครับแล้วก็ตัว x แล้วก็2ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันคือเลข1เนี่ยก็คือทีมเจ้าบ้านชนะตัว x หมายถึงคู่นี้จบลงด้วยผลเสมอ ส่วนเลข2ก็คือทีมเยือนชนะ แค่นั้นเองนะครับในเรื่องของราคาบอล1x2ทีนี้ในเรื่องของราคาบอล1x2เนี่ยมันมีอะไรอีกมันก็จะมีเรื่องของ คู่ที่ผมยกตัวอย่างมาในวันนี้นะครับเป็นคู่ระหว่าง Seattle Sounders เจอกับ Paris Saint-Germain นะครับซึ่งคู่นี้ถ้าเราดูจากราคา1x2นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าไอ้บรรทัดแรกเนี่ยแหละครับ Match Result เนี่ยก็คือตัวราคาบอล1x2เนี่ยที่จ่ายออกมานะครับอย่างเช่นตัว Seattle เนี่ย ถ้าชนะนะครับจะจ่ายอยู่ที่17เท่า ฟังไม่ผิดนะครับ17เท่า แต่ถ้า ผลเสมอเนี่ยคู่นี้ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 8.7 เท่านะครับแต่ถ้า ปารีสชนะเนี่ยจ่ายแค่ตีกลมๆก็คือแค่ 1.14 อ่ะมันแทบจะแบบน้อยมากครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นตัวบอกครับว่านั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคู่เนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะชนะเนี่ยมันสูงมากครับเพราะว่า rate ราคา1คูณ2ที่เปิดออกมาเนี่ยมันจ่ายน้อยมาก มันจ่ายน้อยมากครับมันจ่ายแค่เนี่ย 1.14 เท่ากับว่าถ้าคุณลงทุน นะครับถ้าคุณลงทุนน่ะ100 บาทเนี่ยคุณได้กลับมาแค่14 บาทซึ่งถือว่าน้อยมากครับมันจ่ายน้อยมากเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกคือเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันตีว่าปารีสยังไงก็ชนะแน่นอนแต่ถ้า คุณ มองว่าเฮ้ย Seattle Sounders จะชนะ มันได้ทั้งหมด17 เท่าของ100อ่ะซึ่งมันต่างกันเยอะมากนะครับจำนวนเนี้ยทีเนี้ยถามว่าอ้าวแล้ว double chance คืออะไร double chance คือ2โอกาสครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณสามารถเลือกได้เหมือนกับ ทีม Sounders ครับ ชนะและก็เสมอ ส่วนปารีสเนี่ยชนะแล้วก็เสมอ ส่วน1กับ2ก็คือทีมใดทีมหนึ่งชนะ แค่นั้นเองไม่ได้ยากซึ่งถามว่าเหมือนที่ผมบอกคือทำไมตัวราคาบอล1คูณ2ถึงสำคัญกับมือใหม่ ตรงนี้แหละครับมันผูกเงื่อนต่อปมไปเรื่องของราคาบอลที่คนไทยเนี่ยได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาต่อรอง เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าณตอนนี้ราคา1คูณ2มันบอกมาชัดเจนว่ายังไงคู่นี้ถ้าเอาแค่1คูณ2นะครับเจ้าบ้านชนะทีมฝั่งเจ้าบ้านชนะผลเสมอแล้วก็ทีมเยือนชนะเนี่ยณตอนนี้ เขาให้ทางด้านปารีสเนี่ยยังไงก็ชนะแน่นอน ทีนี้พอมาถึงราคาที่ คนไทยนะครับ เล่นมากที่สุดก็คือเรื่องของราคา Asian Handicap นะครับหรือราคาต่อรองซึ่งจากหน้าตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าราคาที่เปิดออกมาเนี่ย มันจะมีหลายราคามากนะครับและมันจะบอกถึงราคาจ่ายนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่บาท เปอร์เซ็นต์จ่ายเท่าไหร่เราจะเห็นได้ชัดว่าคู่เนี่ยทางด้านของ PSG เนี่ย เป็นต่อนะครับแล้วต่อ กี่ลูกล่ะ ถ้าเอาตามตรงเนี้ยในตลาดบ้านเราอ่ะตอนเนี้ยอยู่ที่2ลูกซึ่ง2ลูกถ้าเราไปดูนะครับ จะเห็นตรงเนี้ยที่เป็น -2 นะครับจ่ายอยู่ 1.69 นั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า คู่นี้ถ้าเราเล่นต่อรองในราคา2ลูกนะครับ PSG เนี่ย โอกาสที่จะได้เนี่ยก็คือ 1.69 ซึ่งถือว่า น้อยหรือเยอะไหมผมมองว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแต่อาจจะสูงไปนิดนึงกับเรทราคา2ลูก ทีนี้ถ้าเราดูอ้าวแล้วถ้า 1.5 ล่ะต่อรอง 1.5 ก็เหลือ 1.46 หมายความว่าอะไรหมายความว่าคู่เนี้ย ถ้า PSG เนี่ยมีโอกาสที่จะ ชนะเนี่ย2ลูกเนี่ยคือตัว เว็บเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 1.69 หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณเอา100ไปเล่นนะครับก็คือจ่าย69บาท ถ้าคุณเอา 1.5 ลูกต่อรอง 1.5 ลูก ทางเว็บจ่ายที่ 1.46 ก็คือ46บาท เราเห็นเราเริ่มเข้าใจแล้วถูกต้องไหมครับคือนั่นหมายความว่าอะไรยิ่งตัวเลขต่อรองยิ่งน้อยเว็บ จ่ายกำไรน้อยลง นั่นหมายความว่าคู่นี้มันก็เป็นบรรทัดฐานให้เราวิเคราะห์ต่อรองได้ว่าเฮ้ย ราคาจริงๆของคู่เนี่ยที่เราควรจะเล่นคือราคาเท่าไหร่และ ควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ มันเลยทำให้ดูเป็นรูปต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมใช้ตัว โปรแกรมคำนวณนะครับบอล1คูณ2จะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยทีมต่อ เนี่ยราคา1คูณ2นะครับอยู่ที่ 1.14 ส่วนทีมรองเนี่ยซันดาวเนี่ยซีแอตเทิลซันดาวเนี่ยอยู่ที่17นะครับพอเอามาคำนวณปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเห็นว่าผลลัพธ์ข้างหลังเนี่ย มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเฮ้ย กี่เปอร์เซ็นต์ที่ทีม ตัวปารีสจะชนะ จำได้ไหมครับว่า 1.5 ลูกเนี่ยอ่ะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ ถูกไหมเราก็ ไปดูครับเนี่ยเรื่องเรทราคาเราก็ดูนี้ 1.5 ผลลัพธ์เนี่ยมันคือ 26 ซึ่งถือว่าดี ผมมองว่าดีนะครับเพราะจริงๆมันต้องเกิน 10 ซึ่งในทั้งหมดเนี่ยมันเกิน 10 หมดแต่ถ้าเราดูราคาที่เป็นราคาอัปเดตปัจจุบันเนี่ย ก็คือ 2 ลูกเนี่ยที่จ่าย 1.69 เนี่ยเปอร์เซ็นต์ถูกตีคำนวณมาที่ 14% ซึ่งเหมือนที่ผมบอกคือมันควรจะ 10% ขึ้นแต่ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์ชนะ 57 กับ 43 มันหมิ่นเหม่ครับมันออกแนวแบบถ้าถามผมนะ มีโอกาสที่จะชนะอาจจะชนะ 2-0 แค่นั้นจบทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็เป็นเครื่องมือในการที่เราเอามาวิเคราะห์ว่าเราควรจะ เล่นฝั่งไหนนะครับเราควรจะไปฝั่งทางด้านของปารีสหรือเราควรจะไปทางด้านของซีแอตเทิลอันเนี้ยอยู่ที่แล้วแต่เราวิเคราะห์เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกร็ดความรู้ในการที่เราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้นะครับในเรื่องของเฮ้ย ว่าเราควรจะเลือกเชียร์ทีมไหนเลือกไปทีมไหนนะครับนี่ผมถึงบอกว่าราคาบอล1คูณ2เนี่ยมันถึงสำคัญมากกับมือใหม่ที่คุณจะต้องรู้ว่าเฮ้ย มันมีราคาตรงนี้ด้วยนะครับในแง่ของต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาดูราคาบอล1คูณ2กันดังนั้นเนี่ยสำหรับเราที่ เป็นคนไทยแล้วก็บ้านเราเนี่ยนิยมเล่นเรื่องของราคาต่อรองดังนั้นเนี่ยก่อนที่ แน่นอนครับเรื่องของราคาบอลน่ะต่างๆเราต้องรู้อยู่แล้วอะว่าต้องเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันสำหรับมือใหม่ที่ต้องรู้ว่าถ้าราคาบอลมาอย่างนี้ราคา1x2เป็นแบบนี้เราควรที่จะเลือกเล่นในเรื่องของราคาต่อรองเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญเหมือนที่ผมบอกนะครับสำหรับมือใหม่ต้องเรียนรู้นะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับอยากได้ตัว มีทั้งตัวโปรแกรมคำนวณ1x2แบบนี้นะครับแล้วก็รูปตารางนะรูปตารางบอล1x2ที่จบในรูปเดียวเนี่ยว่าราคามันควรเท่าไหร่เล่นยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อ ที่ LINE แอดด้านล่างนะครับของแบงค์กบฏลูกหนังได้นะครับทักหาได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ